สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับเลกแรกจบไปแล้วเรียบร้อย เมื่อทุกทีมเนี่ยแข่งขันครบ 13 แมตช์นะครับ โดยวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับมีทั้งหมด 14 ทีมครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าทีมไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วซาราเย่ที่มีเพียวและบุ๋มบิ๋มเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกันเลยครับ อันดับที่1นะครับเป็นของเฟเนบาเช่นะครับ อันดับที่ 2 เป็นเอ็กซาซิบาซินะครับผมชนะ 11 แพ้ 2 เหมือนกันนะครับ อันดับที่ 3 เป็นวากิฟแบงค์ชนะ 11 แพ้ 2 เหมือนกันนะครับ โดยมี 3 ทีมนะที่แบบชนะ 11 แพ้ 2 ก็จะมีเฟเนบาเช่เอ็กซาซิบาซิแล้วก็วากิฟแบงค์นะครับ 3 ทีมนี้ แต่บังเอิญว่าเมื่อนับเซตนับคะแนนแล้วนะครับเฟเนบาเช่เนี่ยดีกว่าก็เลยอยู่อันดับที่ 1 นะครับ อันดับที่ 4 เป็นตาคาวายาลารีนะครับผมชนะ 10 แพ้ 3 นะครับ อันดับที่ 5 เป็นกาลาตาซาเร่นะครับชนะ 9 แพ้ 4 อันดับที่ 6 เป็นของ PTT อันดับ 7 เป็นของ Mert Group นะครับ อันดับที่ 8 เป็นกูเซเบรูนะครับผม อันดับที่ 9 เป็นไอดิน 10 เป็นของบูลูนะครับ 11 เป็นของซาเรเย่ 12 เป็นนูริเฟอร์นะครับ 13 เป็นของยาซิเยอร์และ 14 เป็นของคารายโยลารีนะครับผม และนี่ก็เป็นอันดับของวอลเลย์บอลลีกตุรกีนะครับเลกแรกจบไปแล้วนะครับ